สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกนะ คือ มันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกัน ช่วงนี้อากาศมันร้อน นะ คนมันเป็นบ้ากันได้ง่ายๆนะครับ และไอ้พวก กวนส้นตีนนะในแชทน่ะ 2-3 ตัวนะครับ ระวังให้ดี นะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับมันนะ ชอบมาป่วน นะครับส่ง พวกไวรัสมาให้นะโทรศัพท์น็อกไปแล้ว <laughs> ก็ ไม่เป็นไรผมกู้กลับมาได้อยู่แล้วนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะ แต่ไม่บล็อกอยู่แล้ว ไม่บล็อกแล้วก็ ไม่ยกเลิกเป็นเพื่อนด้วย นะแต่ยังคงอยู่สู้ต่อไป จนกว่าจะ หายจากกันไปข้างหนึ่ง นะครับ โชคดีแล้วเจอกัน